สามร้อยแปดใช่ไหมครับ เราก็หยิบคำต่างๆนี่มาอธิบายใช่ไหมครับ คำพวกนี้นะครับหยิบมาสังเกตนะว่าข้อข้อที่สามร้อยแปดเป็นลักษณะการแก้อรรถก็เป็นหลักนะครับ งั้นถ้าเราจะเข้าใจว่าอะไรอะไรยังไงอธิบายซึ่งมันยังไงให้เราดูข้อที่สามร้อยเจ็ดถึงสามร้อยแปดควบคู่กันไปนะครับเราจะเข้าใจนะครับ แต่ว่าผมมันด้วยความที่ว่ามันไม่ได้ยากนะครับผมก็จะบอกแค่คำศัพท์ที่เขาโยกมานะครับอย่างเช่นที่เขาแปลว่า พระมหาจารย์อนุโยคังมนสิกตวาใส่จะได้คำซักถามว่าก็วิสูไปอย่างไรจึงกล่าวว่าไปโดยโดยมุ่งกรรมฐานเป็นหลักอย่างเงี้ยนะครับ อันถ้าเราเห็นคำว่า พระมหาจารย์ใส่ในคำซักถามให้เราโยกอนุโยคังมนสิกตวานะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร ไม่มีอะไรนะครับพอไปได้นะครับ โอเคทีนี้ก็อีกที่หนึ่งครับที่เป็น หน้าต่างนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานนะครับว่า เวลาเราเห็นเยนะนะครับ เวลาแปลล้มนะครับ เขาจะยืมคำแปลของกรณสานะมาใช้นะครับเวลาแปลล้มนะครับเมื่อแปลล้มเยนะนะครับ เมื่อแปลล้มเยนะ เราจะยืมคำแปล ของกรณ สานะมาใช้นะครับแปลว่าอะไรครับเป็นเครื่อง หรือเป็นเหตุนะครับ นี้นะครับ ดังนั้นตรงนี้นะครับเขาก็เลยแปลว่านะครับ คำว่าพันเตนะครับ นั่นเป็นการให้คำตอบก็จริงปณะถืออย่างนั้นพระมหาอาจารย์กล่าวว่าเอตกังกินตวาสันทายะหมายเอาจิต อันเป็นเหตุนะครับ คิดแล้วจึงกล่าวคำนั้นนะครับ เอาผมแยกประโยคให้ให้ฟังก่อนนะครับประโยคยากคืออะไรประโยคยากประโยคยากคือเยนะปณะจิตจิตเตนะจินเตตวาตังวุตตังนะครับ ประโยคตาคือตังสันทายะอาหะเอตกังจินเตตวานะครับอันนี้คือประโยคตานะครับ ทีนี้ถ้าเราจะแปลไม่ล้มนะครับตรงนี้นะครับเราก็แปลอย่างนี้ครับปณะถืออย่างนั้นนะครับปณะมันมาคู่กับกินจาปีแล้วนะครับปณะถืออย่างนั้นนะครับ ภิกษุ คิดแล้ว นะครับคิดแล้ว ด้วยจิตใด นะครับ จึงกล่าวคำนั้นนะครับ พระมหาจารย์ นะครับ
เอา
พระอรรถกถาจารย์ หมายเอา ตังจิตตังจิตนั้นนะครับจึงกล่าวว่า เอตกัง สันจินเตตวา นะครับอันนี้คือแปลไม่ล้มนะครับ แปลแปลไม่ล้มนะครับ ทีนี้พอแปลล้มทำยังไงครับก็ตัด อย่าลืมนะครับตังนี้โยกกิตตังถูกต้องไหมครับถ้าเราแปลไม่ล้มตังนี้โยกกิตตังถูกต้องไหมครับโยกกิตตัง กิตตังนะครับ ตรงเยนะตอนนี้นะครับเราก็ตัดทิ้งไป จิตเตนะตัดทิ้งไปเพราะซ้ำกับจิตตังตรงนี้นะครับตังก็ตัดทิ้งไปนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าตัดทิ้งไปก็จริงเยนะนะครับแต่เวลาแปลต้องยืมคำแปลของกาลสานะมาใช้คือเป็นเครื่องหรือเป็นเหตุเขาเลยแปลว่า พระมหาจารย์กล่าวว่าเอตกังกินเอตวาสันทายะไม่เอาจิตตังจิต เยนะอันเป็นเหตุ จินเตตวาคิดแล้วตังวุตตังจึงกล่าวคำนั้น อย่างนี้นะครับ โอเค
พระอาจารย์
ครับ
เมื่อกี้มันแปลไม่ล้มไม่เหรอพระอาจารย์เขียนแปลล้มอ่ะ
เอาเอาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิด
โอเคโอเคโอเคขออภัยนะ แปลไม่ล้มนะครับ ภิกษุคิดแล้วด้วยจิตใดจึงกล่าวคำนั้นพระมหาจารย์เอาจิตนั้นจึงกล่าวว่าโอเคนะครับ ต่อมานะครับประโยคนี้ก็ คำว่าอริยาอริยวังสาจิตโตโหตินี้นะครับพึงถือเอาด้วยอำนาจแห่งภิกษุผู้ลงในอริยวงศ์แม้ทั้งสาม ไม่พึงถือเอาด้วยอำนาจภิกษุผู้ที่เป็นรูปเดียวเท่านั้นนะครับ ประโยคหน้าเขามีก็เหตุพังประโยคหลังมีเราโยกเหตุพังเข้ามาใส่ก็หลักการเดิมๆนะครับแปลบาลีก็มีแค่นี้แหละนะครับ หน้าเต็มหลังขาด หลังเต็มหน้าขาดเนี่ยประมาณนี้นะครับ สุดแล้วไม่มีอะไรนะครับแต่วันนี้นิดนึงนะครับรูปวิเคราะห์นะครับหน้าต่อมานะครับรูปวิเคราะห์ อ่าใครจะตอบผมได้บ้างครับเป็นรูปวิเคราะห์อะไรโอ้ผมเขียนไปแล้วนี่ อันนี้เป็นรูปวิเคราะห์ของกตุรูปการสาระนั้นวิธีการดูรูปดูอะไรครับให้ดูอาขยานรูปให้ดูกิริยารูปวิเคราะห์ที่เราท่องกันใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนะ
กิริยาแห่งรูปวิเคราะห์ใดเป็นกตุวาจกก็ดีเป็นเหตุกตุก็ดีกิริยานั้นเป็นกับเป็นกตุรูปกิริยารูปวิเคราะห์ใดเป็นกรรมวาจกหรือเหตุกรรมวาจกกิริยาเป็นภาวะเป็นกรรมรูป ท่องในไวยากรณ์ใช่ไหมครับอันนี้ก็เหมือนกันครับนิสรติเป็นกตุวาจกก็ต้องเป็นอะไรครับเป็นกตุรูป
ตัวลูก
เอเตนะเป็นตยาพัฒน์บ่งบอกความเป็นอะไรสานะครับกะระณะสานะมีคำแปลประจำว่าอะไรครับเป็นเครื่องหรือเป็นเหตุถูกต้องไหมครับ
แล้วนะ ว่า
ทีนี้หนังสือเขาแปลล้มเขาแปลไงนะครับเขาแปลล้มแปลล้มนะครับเขาแปลล้ม แปลล้มนะครับเขาแปลล้มเขาแปลว่าการบริโภค นะครับ ชื่อว่านิสรณะ นะครับ วิคาเหนะเปิดตรงหลังอิติครับเพราะ วิเคราะห์ว่า หลังอิติครับเอเตนะตินะครับหลังอิติตัวนี้เพราะวิเคราะห์ว่า
เป็นเหตุ
เอเตนะครับแปลว่าอะไรครับแปลคำแปลประจำคำแปลของกรณสนะก็คือเป็น
เป็นเหตุ
เครื่อง
เรื่อง
หรือว่าเป็นเหตุก็ได้ก็ได้ครับเป็นเหตุสลัดออก สลัดออกนะครับจากอะไรครับจากความกำหนัด ในอาหาร
อ่า
แห่งภิกษุนะครับ ประธานุวิเคราะห์ต้องแปลว่าแห่งนะครับเวลาแปลล้มนะครับ ถ้าแปลล้มแปลไงครับ แปลไม่ล้มผมแปลไม่ล้มนะครับ แปลไม่ล้ม ภิกษุ นะครับประธานรูปวิเคราะห์นะครับย่อมสลัดออก จากความกำหนัด
ไหน
ในอาหารเอเตนะปริโภเคยะด้วยการบริโภคนั้นครับ ด้วยการบริโภคนั้น เหตุนั้น การบริโภคนั้น ชื่อว่า นิสรณะ นะครับส่วนพวกนี้ไม่ใช่รูปวิเคราะห์นะครับที่คัดฉายะตัวนี้ไม่ใช่รูปวิเคราะห์นะครับเป็นตัวขยายก็คือความต้องการจะบรรเทาความหิว นะครับ ไม่มีอะไรนะครับอันนี้เปลี่ยน
พระอาจารย์ พระอาจารย์
ครับ
ไอ้ตรงแปลล้มอ่ะจากความกำหนดนะพระอาจารย์ลืมไม่เห็นอากาศ
กำหนัดใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่
โอเคนะครับมันไม่ลืมมันไม่ได้ลืมหรอกมันเขียนมันพิมพ์เร็วเกินไปมันก็พลาด
และไอ้ตรง ไอ้การบริโภคไม่ต้องการบริเหตุนั้นการบริโภคนั้นไหมอาจารย์ เหตุนั้น
นะครับ
เหตุนั้นการบริโภคนั้น
โอเคครับเหตุการณ์การบริโภคนั้นออกไป
อาจารย์พิมพ์เร็วไง
พิมพ์เร็วครับ ชื่อว่านิสรณะนะครับ โอเค หมดแล้วนะครับตัวนี้คือที่เราแปลฎีกานะครับจุดตรงนี้ ตัวนี้นะครับนิดนึงนะครับท้ายข้างข้างตรงท้ายนิดนึงนะครับตรงท้ายนี้นะครับ อ่าตรงเราแยกประโยคตรงโนตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งประโยคนะครับอันนี้กลัวกลัวจะงงกัน อันนี้นี่ประโยคกินได้นะครับนี่ โนตรงนี้ขีดไว้นะครับ ให้เราเรียกกันว่านุโยคังมนสิกตวาหลังคำว่าอิจิตภาตินะครับพระมหาอาจารย์ ใส่ในคำถามว่ายะที่ผีว่านะครับ อัตเถไคหามานีนะครับเมื่อถือเอาเนื้อความอย่างนี้พึงปรารถนาสันโดษห้าสิบสิบห้า แม้มีวิตกสันโดษเป็นต้น ในคิลานปัจจัยนั้นเหมือนในบิณฑบาต ทักษิณตัวเมื่อแสดงว่าณ โนโยก อิจิตโพเข้ามาใส่นะครับอิจิตภาขอมาไม่อิจิตโพ นะครับอิจิตภานะครับ โนอิตภาโยกตามประโยคหน้านะครับ ไม่ควรปรารถนา นะครับ จึงกล่าวว่าตัถะดังนี้เป็นต้น นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นลักษณะการหยิบคำศัพท์มาอธิบายนะครับ ตามที่บอกไปนะครับอันนี้ก็อันนี้ต่อมานะครับ ท่านก็พูดถึงสันโดษ อะไรนะครับเป็นเหตุในการละ บาปธรรมเป็นเหตุสุคติเป็นอะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้ความเป็นมงคลของสันโดษทีนี้ สักถาปุตตกวิพังนะครับว่า ภาวะคือความปรารถนาเกินซึ่งลาภของตนนะครับของบรรพชิตอสันตุสาผู้ไม่สันโดษทีนี้ตรงนี้เป็นยะตากับเยนะรัตถังเตโหติ เตนะเตนะ นะครับ คือตอนนี้ถ้าเราแปลเราแปลว่าอะไรครับบรรดาปัจบรรดาบรรดาจีวรเป็นต้นวัตถุใดๆ อันบรรพชิตได้แล้ว ของบรรพชิตผู้ไม่ยินดีด้วยวัตถุนั้น นั้นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราแปลล้มถ้าเราแต่งล้มมาตัดยังไงครับเราก็ตัด ยังยังทิ้ง ตัดเตนะทิ้ง เหลือเฉพาะตรงวัตถุนาคำนี้ครับ ที่อยู่กับเตนะคำเดียว เช่นเดียวกันครับ ปกติเนี่ยเขาแปลว่าอะไรบรรดารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ อายตนะภายนอกใดๆอันตนได้แล้ว ของคฤหัสถ์ผู้ยินดีผู้ไม่ยินดีด้วย อายตนะภายนอกนั้นๆ เราก็แปลล้มเราก็ตัดทิ้งไป ลบทิ้งเตนะก็ตัดทิ้งไป เราก็เหลือเฉพาะคำว่าอะไรครับพาหิ พาหิลา ยะ ตะเนนะพาหิรายะตะเนนะนะครับ ตอนนี้เขาก็เลยแปลอารมณ์ว่าภาวะคือความปรารถนา เกินซึ่งลาภของตน ต่อพระยิตาของวชิตผู้ไม่ยินดีด้วยวัตถุในบรรดาปัจจัยมีจีวรเป็นต้น วาปนาก็หรือว่าของคฤหัสถ์ผู้ไม่ยินดี นะครับด้วยอายนะภายนอกในบรรดารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์นะครับชื่อว่าอติชตา แม้คำว่าอติชอนิชตา ก็เป็นชื่อของอติชตานั้นนั่นเอง นะครับ ต่อมาครับอันนี้ ฎีกา อุตตกวิพังข้างอัตข้างบนเป็นอัฏฐาอุตตกวิพังใช่ไหมครับข้างล่างฎีกาก็ต้องคอยตามกับข้างบนเนี่ยนะครับ ใช่ไหมครับฎีกาตรงนี้ นี้ นะครับ หรือนี้ต้องแปลเหมือนกันนะครับ แปลแล้วอนุฎีกาเหมือนกันนะครับ ฎีกาอุตตกวิพังนั้นอนุฎีกาแห่งอุตตกวิพังนั้นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรูปวิเคราะห์นะครับ แปลว่าอะไรภิกษุใดย่อมปรารถนาเกินเห็นไหมภิกษุนั้นชื่อว่าอติจิตโฉ อันนี้เป็นรูปวิเคราะห์อะไรครับก็ กัตตุรูปกัตตุสานะเวลาแปลต้องมียตะนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะแปลล้มอ่ะแปลไงครับแปลล้มเราก็แปลง่ายๆครับแล้วก็แปลจากอติโสไปหาไปหาตัวรูปเลขในนะครับ แปลนี้ว่าแปลล้มนะครับ แปลล้มว่านะครับภิกษุ ชื่อว่านะครับอา ติด จิต ทะ ติโสก็ได้นะครับ เพราะวิเคราะห์ว่า
ย่อมปรารถนา
ย่อม ปรารถนา
เกิน
เกิน นะครับ นี่นะครับ ได้สองแบบนะครับเลือกเราชอบแบบไหน ตามสะดวกครับ ต่อมานะครับมัตตเพนะครับเมื่อพระมหาอาจารย์ควรจะกล่าวว่าอติชตา อติจิชตานะครับ หรือจะแปลความว่าหรือจะแปลเอาใหม่ขอไปครับ ตัสสะโยก ตัสสะโยกอะไรครับโยกอติ
ติจิโช
จิตทัสสะนะครับ
สะ
ความเป็นแห่งบุคคลผู้ปรารถนาเกินนั้นชื่อว่าอติจิตชตานะครับ ก็คือโยกข้างหน้าเข้ามาใส่ได้เองครับนี่ครับเปลี่ยนอย่างนี้ครับอะ
ติ
ติด
จิชัสสะ
จิต ทัสสะ นะครับ ดังนี้แล้วจึงท่านจึงทำการลบจากสอนเสียจึงกล่าวว่าอติชตานะครับ ต่อมาครับจากก็ อติชตานั่นเองนะครับท่านเรียกว่าอริชตานะครับเพราะเหตุนั้น ผู้ศึกษาพึงทราบบทสำเร็จแม้ในคำว่าอริชตานั้นโดยวิธีอันมาในวิธีปกรณ์นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะครับพอไปได้นะครับ อันนี้ก็ต่อมาสามร้อยสิบเอ็ดนะครับ เขาก็พูดถึงประมาณว่า ของคนอื่นก็ดูกว่านี่ของตัวเองก็ดูที่จริงมันไม่จริงหรอกนะครับ คนเรามันจะดูของคนที่จริงมันไม่จริงนะครับ แต่ผมก็ลองนั่งคิดตามอยู่นะครับตอนที่หลวงพี่อนุชาติแปลมันจริงนะผมว่านะครับ ที่บอกว่าของที่ตนได้เป็นแม้เป็นของประณีตแม้เป็นของประณีตจะปรากฏดูของเร็วไม่ไม่ไม่จริงเลยผมว่านะ คือ คนเรามันจะอิจฉาคนอื่นก็ต่อเมื่อตัวเองได้ของไม่ดีครับ แต่ถ้าของตัวเองได้ของดีก็จะมักไปอวดเพื่อนมันจะเป็นอารมณ์มันจะเป็นแบบนี้ นะครับอารมณ์มันจะเป็นแบบนี้ผมก็เลยว่าไม่ไม่น่าจะจริงอะผมว่านะ อันนี้ไม่ได้คัดค้านหนังสือนะครับแต่เราลองคิดแต่ใช้เหตุผลดูลองใช้ประสบการณ์เราดูแล้วกัน สมมติเราไปจับฉลากกันของขวัญปีใหม่ใช่ไหมครับ ถ้าได้ของขวัญดีๆแล้วเราก็ไปอวดเพื่อนเนี่ยครับเพื่อนได้ของไม่ดีประมาณนี้นะครับ มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเห็นของคนอื่น ดีทั้งที่เราก็ได้ของดี นะครับลองลองคิดตามดูนะครับ คือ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 ผมก็อยู่ในวงการวิชาการนะครับเวลาเราศึกษาศาสนาเราก็จะไม่ได้เชื่อทั้งหมด นะครับอันนี้ผมให้แง่คิดอย่างนี้นะครับ เพราะว่าคัมภีร์เหล่านี้เป็นคัมภีร์ยุคหลังนะครับเราก็จะคอยตรวจสอบด้วยเหตุผลอยู่แล้วมันมันใช่ไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้ ไม่ได้ศึกษาแบบไม่ลืมหูลืมตา พ่อพุทธาท่านพูดนะครับอันนี้ผมให้แง่คิดนะครับเราศึกษาคัมภีร์พุทธศาสนาที่เป็นคัมภีร์ยุคหลังที่ไม่ใช่พระไตรปิฎก ต้องต้องศึกษาแบบ แบบแบบใช้ปัญญาในการไตร่ตรองนะครับ ถ้าเราดูในการามสูตรเนี่ยเราก็จะบอกว่าอย่าเชื่อ โดยการอ้างคัมภีร์ใช่ไหมครับ อย่าเชื่อโดยการอ้างสืบต่อกันมาอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ใช้หลักการนี้แสดงว่าเราเป็นชาวพุทธไม่สมบูรณ์นะครับพุทธเจ้าบอกให้ใช้ปัญญาในการไตร่ตรอง อันนี้ให้แง่คิดนะครับ ไม่ไม่ไม่ใช่การละเมิดคัมภีร์อะไร นะครับ อ่าจริงๆอยู่นะครับเขาแปลตรงนี้นะครับผมบอกว่ามันโยกวัตถุมาจริงอยู่สำหรับบุคคลผู้ปรารถนาเกินนะครับอัตนารัตถังนะครับ วัตถุที่ตนได้ปณีตัมปิแม้เป็นของประณีตผายติย่อมปรากฏลามกังบุตรของเลว ปเรนะรัตถังโยกวัตถุเข้ามาอีกครับวัตถุที่คนอื่นได้ลามกังปิแม้เป็นของเลว ผายติย่อมปรากฏบุตรของประณีตนะครับ ข้าวต้มที่ปักกายาคุข้าวต้มที่เขาต้มไว้หรือพัดหรือขนมในภาชนะเดียวกันนะครับ ปกิตโตที่เขาใส่บาตรของตนนะครับรามโกวิยะ นะครับขาดอะไรไปครับ ข้างหลังขาดขายติครับ เราก็โยกขายติเข้ามา ย่อมปรากฏดุจของเร็วนะครับ อาปรัสสะปเตโยกปกิโตเข้ามานะครับที่เขาใส่ในบาตรของภิกษุอื่นย่อมปรากฏดุจของประณีตนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับเรื่องตัวนี้มาดูคาถาครับคาถาหน้าเรื่อง พระราชกุมารของพระเจ้ากรุงปาราณสีนะครับ คาถานี้นะครับ หลังจากที่พระเทวีท่านหนีไปแล้วนะครับท่านเกิดความเสียใจนะครับ เราแยกผมแยกประโยคก่อนนะครับแยกประโยคก่อนแล้วกันนะครับถ้าเราจะให้เข้าใจประโยคนี้เราต้องแยกเราต้องดูว่า เขาแก้เห็นไหมครับ ถ้าดูมองในในหน้าจอที่ผมขีดไว้นะครับยถาเอวังเนี่ยครับ คือหนังสือเขากำลังจะบอกเราว่า อิวะใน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 พระคาถานะครับเท่ากับยถา นั่นหมายความว่านะครับนั่นหมายความว่าประโยคทั้งก้อนนี้ตั้งแต่อดิฉังจนถึงหายติอัตอัตถัมหานี่คือประโยคเอวัง ส่วนอหัง วะก็คือยถานะครับ ปริอาหสิตาผู้ยานะครับ เป็นประโยคยถา หลักการแปลล้มประโยคยถาเอวังง่ายๆครับ ง่ายๆเลยที่ผมย้ำอยู่ประจำนะครับที่แปลว่า ฉันใดฉะนั้นนะครับ หนึ่งทำอะไรครับเก็บเนื้อความในเอวังให้หมดก่อนสอง ก่อนเข้ายถาแปลว่าอะไรครับให้แปลว่าเหมือน นะครับแล้วก็เก็บเนื้อความในยถาให้จบปิดท้ายด้วยคำว่าฉะนั้นแค่นั้นเองนะครับ หลักการง่ายๆนะครับ ดังนั้นประโยคนี้เขาเลยแปลว่าอริฉังเขาแปลว่าบุคคลผู้ปรารถนาเกินนะครับ หายติอัตถัมหาย่อมเสื่อมจากประโยชน์ นะครับอหัง อิวะเหมือนเรา ก็คืออิวะนะครับเหมือนเราปริหีโนเสื่อม หสิตาผู้ยานะครับจากพระนางจากพระนางอสิตาภูฉะนั้น อติโลเพนะเพราะความโลภจัดและเพราะความมัวเมาเรื่องนั่นความโลภจัด อย่างนี้นะครับ ถ้าเราแก้ไว้เห็นไหมครับอีทางวุตังโหติมีคำอธิบายที่ พระราชกุมารกล่าวไว้ว่าเห็นไหมครับตรงอีทางวุตังโหติตรงนี้นะครับท่านก็แก้ไว้ว่าใช่ไหมครับ บุคคลผู้ปรารถนา จัดนะครับ ด้วยอำนาจแห่งความโลภเกินไป นะครับ หายติย่อมเสื่อมจากประโยชน์อหังเหมือนเรา นะครับเหมือนเราเห็นไหมครับแปลลงเหมือนเราเสื่อมจากพระราชธิดาพระนามว่าอสิตา อสิตาภูนะครับฉะนั้นเพราะความโลภจัดและเพราะความมัวด้วยอำนาจแห่งความโลภเกินไปนะครับ โอเคนะครับชัดเจนนะครับตรงนี้น่าออกนะครับตรงนี้น่าจะออกได้อยู่นะครับถ้าเขาออกแบบให้เราสอบผ่านนะครับ ต่อมาครับพระคาถาต่อมานะครับส่วนในคาถาวิพังพระอาจารย์กล่าวไว้ว่าที่แต่เทวดาที่สิงสถิตอยู่ที่ต้นไม้กล่าวคาถานี้ว่าอันนี้เราอาจจะงงนะครับ หายติอัตตานังอัตตานังที่นี้ฎีกาเขาแก้เป็นอัตตาหิตังนะครับ ดูฎีกาก่อนนะครับ ฎีกาอยู่ไหน ฎีกานี้ครับเขาแก้ไว้ เขาอธิบายว่าคำว่าประโยชน์ของตนในที่นี้ท่านเรียกว่าอัตตานะครับ นะครับดังนั้นอัตตาในพระคาถาที่เรากำลังแปลนี้ต้องแปลว่าประโยชน์ของตนนะครับอย่าแปลว่ายังตนให้เสื่อมนะครับ ต้องแปลว่าอยู่ของตนนะครับ พระมหาอาจารย์ท่านแปลตามฎีกานะครับ คนที่แปลแล้วท่านก็แปลตามฎีกานะครับ ท่านก็เลยแปลว่าอนิจฉังโสนะครับบุคคลผู้ปรารถนาจัดนั้นหายติอัตตานังย่อมยังประโยชน์ของตนให้เสื่อม จันทังวะก็คือจันทังบวกอิวะนะครับอิวะเท่ากับเอวังนั่นเองนะครับจันทังอิวะ เขียนอะไรดี จันทัง บวกอิวะ นะครับโยกอะไรมาครับ โยกราชกุมาโร ก็คือเรื่องเดิมไหม ราชกุมาโร นะครับ แล้วก็ปริ หีโนนะครับ เสื่อมจากพระราชา ปิตาภูนะครับ บุคคลผู้โลภจัดนั้นนะครับผู้ปรารถนาจัดนั้นนะครับย่อมยังประโยชน์ของตนให้เสื่อมอีวะเหมือนราชกุมารโรพระราชกุมาร ปรารถนาปรารถนาแท้เขาอธิบายไว้ไหมครับอ๋อเขาอธิบายไว้อยู่ว่าเป็นปัตถยิตวานะครับ เราก็ใส่ปัตถยิตวาเข้าไปด้วยนะครับปัตถยิตวา ตามฎีกานะครับ พระราชกุมารปรารถนา พระนางจันทกินรีนะครับนางจันทกินรีเสื่อมแล้วจากพระนางอสิตาภูฉะนั้น เพราะความโลภจัดและเพราะความเมาในความโลภจัด อย่างนี้นะครับ เทวดาได้กระทำการเยาะเย้ยกับ พระราชาว่านะครับ อดิฉังบุคคลผู้ปรารถนาจัด นะครับ ย่อมยังประโยชน์ของตนให้เสื่อมคือให้ย่อยยับเพราะความโลภเกินไป เหมือนพระราชกุมารนะครับ ปรารถนานางจันทกินรีเสื่อมจากพระราชธีอสิตาภูฉะนั้นนะครับ นีโนก็แปลว่าเสื่อมนะครับเราก็โยกราชกุมารโลเข้ามาใส่ นะครับอันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นยะตากันนะครับ เป็นยะตากันซึ่งเราก็แปลได้อยู่แล้วนะครับ ต่อมานะครับฎีกาอะไรครับฎีกาวิพังอันว่าใช่ไหมครับฎีกาวิพังอันว่า บทว่าอริฉังคือผู้ปรารถนาเกินคือปรารถนาล่วงเพราะอะไรเพราะความโลภจัดและเพราะความมัวเมา ด้วยอำนาจแห่งความโลภจัดนะครับกล่าวคือความปรารถนาด้วยอำนาจแห่งความโลภเกินไป ประโยชน์ของตนท่านเรียกว่าเทพเทพวิดาเรียกว่าอัตตานะครับ สองบทว่าหายติชียติความว่าประโยชน์ที่ตนยึดไว้หรือประโยชน์ที่ตนถึงแล้ว เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าอัตตานะครับ อย่างตอนนี้ตังอันนี้โยกข้างหน้ามาใส่นะครับตังโยกอาคินนังวาปัตตังอัตถังวานะครับ ยังประโยชน์ที่ตนถือหรือว่าถึงแล้วนั้นให้ย่อยยับไป เหมือนพระราชกุมารปฏิตวาปรารถนานางเฮกิลีเสื่อมจากพระเทวีอสิตาภูฉะนั้น นะครับ อันนี้มีอะไรไหมครับไม่มีอะไรเนาะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ อ่าตรงนี้นิดนึงนะครับ อันนี้มีอะไรไหมไม่มีอะไรนะครับ อ่าตรงนี้ก็ได้นะครับนี่มันตัวที่ขีดไว้นะครับอันนี้คือยะตะหน้าที่สามร้อยสองร้อยสี่สิบแปดนะครับ อ่าตัวนี้ผมแปลให้ฟังนะครับคือมันก็ต่อเรื่องจากนายมิตรบิทุกะนะครับมันก็มีหลายตอนเหลือเกินนะครับ หลายหลาย episode นะครับ สามร้อยสิบห้านะครับ นายมิตรวินุกะเสวยนะครับที่พยสมบัติด้วยอำนาจแห่งอุโบสถกรรมที่รักษาเพียงหนึ่งวันนะครับ ปราหิปราหิวุตโตวุตโตนะครับโยกวุตโตเข้ามาข้างหลังนะครับ แม้ถูกนางเวมานิกเปตเราอื่นเราอื่นกล่าวแล้วยะถาวังไปล้มครับเหมือน นาง เวมานิกเปตพวกแรกวุตโตกล่าวว่า ท่านอย่าไปข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่าตาหิปรโตปรโตมาอัคมาสินะครับ ปุระตรงนี้นะครับ อันนี้คือยถาถูกต้องไหมครับ จบตรงนี้อันนี้คือเอวัง ทางก้อนนี้แล้วก็ข้างหน้าก็คือเอวังด้วยนะครับ ก็คือเราแปลล้มไปหายถาเราก็ต้องแปลว่าเหมือน อย่างนี้นะครับแต่อย่าลืมว่าตรงหลังคำว่าปราหิต้องยกวุตตูเข้ามาใส่นะครับ อ่าโอเคคาถานี้ที่ดูยากๆหน่อยนะครับคาถานี้ โอเคคาถานี้นะครับ คาถานี้ถ้าจะให้ดีต้องดูแค่เป็นเป็นเป็นหลักนะครับจะได้เข้าใจนะครับ นากะลิแยกสับเป็นนะบวกอกะลินะครับขึ้นตะวัง ท่านได้ทรัพย์มากมายนะครับ ตั้งยี่สิบแสนณอากริไม่ได้กระทำตาม คำของญาติทั้งหลายผู้เอ็นดูก็คือแม่ของแกนั่นแหละนะครับ ปักขันธิแล่นไปสู่ สมุทรสาคร อันลังลังคิลังคิตังอันกว้างใหญ่อัปปสิทธิยังมีความสำเร็จน้อย ทีนี้ตรงจตุพินะครับมันโยกเวมาจตุพิมันโยกเวมานับเปตีหินะครับ แล้วก็เอาตรงอัตทัชคานะครับแยกศัพท์เป็น อ่าแยกศัพท์เป็นนะครับ แยกศัพท์เป็นอัฏฐะ บวกอัจฉคานะครับ อัฏฐะที่ว่าแปดนะครับ อัฏฐะแล้วก็อัจฉคา อัจฉตอนนี้แล้วอัฏฐะโยกอะไรครับโยกเวมานิเปติโยนะครับอัฏฐะคำนี้นะครับ แต่ที่ผมไม่โยกก็เพราะว่าหนังสือไม่แปลก็เลยไม่โยกนะครับ คือเขาได้ ได้เสวยสมบัติ กับนาง เวไนยเวสสีนางแล้วก็ได้ประสบอีกแปดนางออกมานี้เนี่ยที่ที่ผมไม่โยกมาเพราะว่ามันหนังสือมันไม่แปล แต่ให้ทราบว่าตรงอัฏฐานี่มันโยกเวมานิ เวมาผมอ่านยากเลยวิมานัปเปติโย นะครับ ดังนั้นตรงหลังคำว่าจตุพินะครับถ้าต้องโยกสัมปติงอนุพิตวาเข้ามาใส่ข้างหลังนะครับ เสวยสมบัติ จตุพิวิมานัปเปเตหินะครับกับนางเวมานิกเปตแปดนาง อัฏฐะ อัจฉคา แล้วได้ประสบแปดนาง อัฏฐาพิปิ นะครับ โยกเวมานัปเปตีหินะครับ และเสวยสมบัตินะครับเสวยสมบัติแม้กับนางเวมานิกเปตแปดนางโสรสะโยกอัจฉคาเหมือนประโยคหน้าครับโยกเข้ามาใส่เหมือนประโยคหน้านี้นะครับได้ประสบอีกสิบหกนาง ต่อมานะครับ โยกเหมือนเดิมครับ โสรสาพิ <coughs> โยกเหมือนเดิมครับวิมานเปตีหินะครับ ส่วน หลังคำว่าพัตติงสาโยกอัจฉคานะครับ <coughs> เสวยสมบัติกับ ด้วยนางเปมานิกเปตสิบหกนางแล้วได้ประสบสามสิบสองนางนะครับตรงนี้โยกอันสัมปติงอนุวิตวา เสียงเปลี่ยนแล้ว โอเคนะครับ อัตติฉังออกจะมากไปจากกังอาสโทจึงได้ยินดีจักนะครับ อาสโทนี่เป็นอาขยาตนะครับ เป็นอาขยาตนะครับ มาจากอาบทหน้า สัทธาตุในความยินดีนะครับลงอะไรครับอีอุงโอขึ้นตะวังครับนานๆที่จะเจอนะครับ อีอุงโอ ตถะ นะครับขึ้นตะวังนะครับเป็นกิยามภาคนะครับ อาจักกังจักปมติย่อมพมติย่อมบทบนกระหม่อม นะครับโปสัสสะ ของท่านตวะของท่านนะครับโปสัสสะซึ่งเป็นคน อิจฉาหตัสสะถูกความอยากขจัดแล้ว อันนี้มีอะไรไหมครับไม่มีอะไรเห็นไหมครับเขาแก้ไว้ชัดเจนเลยนะครับเขาแก้ไว้ชัดเจนแล้วนะครับ อย่างในหนังสือเขาโยกเป็นอาจารย์อาจารย์คาใช่ไหมครับหนังสือเขาแก้เป็นอธิกตัวสินะครับ ประมาณนี้นะครับก็ที่เหลือก็ ถ้าแปลถ้าแปลมาก็แปลได้นะครับถ้าไม่ได้แปลมาก็แปลไม่ได้ก็เป็นเรื่องปกติ มีอะไรอีกไหมครับที่หลุดหลุดหูหลุดตาผม ที่ที่ไม่ได้อธิบายที่มันดูยากๆนะครับ อ่า ท่านพันกระโดดห้าสิบ นิทาน โอ้ไม่มีอะไรครับผมไม่มีอะไรครับ